พี่เอสหน่อยดีกว่า พี่เอสเป็นไงบ้าง ดาบดำดาบดำ
ผมอยากให้เป็น วันนี้วันเสาร์อ่ะ
อยากให้ต่อยไวๆ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
โอ้โหพูดอย่างนี้เลยโอ้โหนี่เทรนเนอร์
จะได้จะจะได้มีตังค์ใช้
โอ้โหดูดิ นี่คิดแฟนมวยก็ดูเอาแล้วกันพี่เอสเขามั่นใจขนาดไหน
ไม่ไงมาก
เอออยากให้ต่อยพรุ่งนี้เลยเขาบอกนะครับ
อยากให้อยากวันนี้เป็นวันวันวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ย
ยังไง อืมอืม
ไม่ได้ ไม่ได้รอนานไง
เออ
เพราะจำเป็นต้องใช้เงิน
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าซ้อมดีมากซ้อมดีมาก
เด็กซ้อมดีมากครับไม่มีสะดุดเลยครับ
เออมันมาซ้อมที่นี่ตลอดเลยเหรอพี่
แล้วทรงนี้อุ้ยเด็ก
มาตลอด
เด็กต่อยเสร็จไฟที่แล้วก็พักสามวัน
เหรอ
กลับบ้านสามวันปุ๊บ
แต่ว่ามัน
ลอยกระทงก็มาลอยที่นี่
ตั้งใจมากนะ ตั้งใจมากตั้งใจมาก
เด็กตั้งใจมากเพราะว่าถ้าคุณไม่เอาเงินล้านก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนแล้ว
มวยรอบปูนเสือเนาะไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสง่ายๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้ว เรื่องของเวทน้ำหนักนี่มันพี่หนักใจตรงนี้ไหมมันตัวเล็กกว่าใครเขาเลย
ผมถามว่า ผมถามว่ามวยต่อยกลางวันเนาะมวยลดน้อยได้เปรียบนะ
เออเออ ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยเกินไปเราลดอยู่ประมาณสามกิโล
อ๋อ สามกิโล
ผมว่าพอดีอ่ะพอดีเพราะว่ามันต่อยประมาณการพักผ่อนเนี่ยประมาณเที่ยงเราต้องออกไปเวทีแล้วไง
อ่าอ่า ใช่ใช่ก็ไม่ต้องคุมเยอะไม่ต้องบีบเยอะ
ครับไม่ได้คุมเยอะ
ก็มีแรงเยอะ
ไอ้มวยตัวใหญ่อะมีปัญหาแน่
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ต่อยช่องเจ็ดช่องสามมวยตัวใหญ่มีปัญหาแน่
ต่อยเร็วเนาะ
ครับ
อืม
แต่เด็กซ้อมดี
ครับ
อยู่ในคอร์ด การซ้อมอยู่ในระเบียบการซ้อม
ครับอืม ครับ
ไม่กินไม่เที่ยวแล้วก็อาจารย์คนทำเขา ดูแลเด็กอย่างดี
อ่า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 
ก็ เอาเป็นว่ามั่นใจสุดๆอ่ะ
อืมอืมอืมแล้วเจอปราบพิภพอ่ะพี่เอสพี่หนักใจตรงไหนไหมเจอกับคนนี้
ไม่ไม่มีอะไรหนักใจเลย
ทำไมอ่ะ
ถ้ามวยเข่าตีกันของเรามันตัวเล็กของเขาตัวใหญ่เขายังมีลูกขวางหน้าพวกอะไรแต่นี่มันมวยตัวเท่ากัน
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เป็นมวยทรงหนี
อ่าอ่าอ่า
ของเราต่อยมวยทรงหนี
แต่ดูเขาไม่ชอบเข่านะเขาไม่ค่อยชอบเข่านะ
อ่าก็ของของเขาหนีของเรามันเดิน
อืมอืม
อย่างน้อยๆกรรมการเขาก็คงชอบมวยเดินน่ะ
อ๋อ
ต่อย entertain คนดูเพราะว่าเราต่อยในสายเกียรติเพชร
เออ อ่ะ
เขาต่อยออกทีวี
ถือโอกาสนี้พี่ฝากกรรมการเลยดีกว่านะ
ก็ไม่ไม่ต้องเข้าข้างหรอกครับขอแค่เชียร์มวยเดินหน่อยแล้วกัน
ครับ เออ <laughs> เออเออดูตัวเดินจะมีภาษีหน่อยนะจะมีภาษี
ครับผมครับก็อย่างไฟที่แล้วเราก็อาวุธเราไม่ชนะอะไรเยอะหรอกแต่เรามีลูกแข็งแรงแล้วก็มีทรงการเดินต่อยมวยที่แบบ
ครับ อ๋อเหมือน เออ
เราตัวเล็กแต่เราเป็นตัวเดิน
อ่า
ถามว่าเด็กการฟิตซ้อมของเด็กไม่มีตำหนิเลย
อ่าอ่า
ชอบมากๆชอบ
ครับครับ
ชอบจนผม ผมจะแทงแทงเลทไอ้นี่นะ
อ่า
ไม่ครบยกนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เอาจริงจริงผมผม
นี่ แฟนมวยรู้ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินไหมพี่เอสบอกแทงขนาดนั้นเลย
ผมชอบ เพราะว่าเด็กการฟิตซ้อมเด็กเทรนเนอร์โอ้เต็มร้อยดาบดำนี่ผมผมฟันที่เด็ดเลย
เออ
ผมฟันที่เด็ดเลยจริงผม
แฟนมวยเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องไม่ต้องชนะหรอกชนะก็พอแล้วอย่างนี้ดีกว่า
เขาไม่ไม่ มวยเนี่ยระบบปิดนะครับ
เออ ครับครับครับ
มันน่ากลัวนะผมพูดจริงนะ
เออใช่ใช่ใช่ เออ
มวยเนี่ยเราอยู่หน้าตู้ดิมองว่าชนะ
ครับครับครับ
แต่มวยเนี่ยอยู่เวทีเนี่ยกรรมการให้แพ้ได้
เออจริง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  คือฉะนั้นก็ตัดปัญหานี้ไป
ตัดปัญหาเอา
ตัดปัญหาการให้คะแนน
เอาให้ขาดนับได้นับเลยน็อกได้น็อกเลยใช่ครับ
เอาให้น็อกไปเลย โอ้โหนี่พี่เอสพูดขนาดนี้เลยครับแฟนมวย
มันมีรางวัลมันมีรางวัลด้วยไงมัน
เออเออเออ
รางวัลมันเยอะจริงครับ เราตัดปัญหาเข้ารอบขอรอบสี่คนก่อนแล้วกัน
โอ้โห อ่าอ่าอ่าแต่ว่าไฟนี้มั่นใจมาก
ความ ความ ความหวังของอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด <laughs> ครับอำเภอสักอำเภอครับเด็กเด็กมีความตั้งใจมาก
ความฝังทั้งอำเภอเลยทีเดียว ทั้งจังหวัด เออ อ่าอ่าแล้วมันเริ่มคุมน้ำหนักวันไหนอ่ะมันยังไม่เริ่มนะ
คุมน้ำหนัก
ยังไม่เริ่มนะ พฤหัส
เด็กน่าจะคุมพฤหัสศุกร์ครับ
อ๋อ
ก็ บันพฤหัสเบา
ครับ
ศุกร์ก็ทำเสาร์ก็ทำแค่นั้นแหละครับ
อ่าคือตอนนี้ได้ปรับเวลาการซ้อมไหมพี่ให้ซ้อมเร็วขึ้นไหมหรือว่าปกปกติเพราะมันต่อยเที่ยงต่อยบ่าย ปรับเวลาซ้อมเหมือนเดิม
เด็กมันต่อยอย่างนี้มาแล้ว
อ๋อ
เด็กมันต่อยเด็กมันต่อย เวลานี้มาหลายครั้งแล้วการฟิตซ้อมมันก็ซ้อมอย่างนี้มาตลอด
อ๋อ อ๋อ
การฟิตซ้อมมันซ้อมเวลานี้มาตลอด
ครับผม
คือผมดูว่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องการฟิตซ้อมเวลา
เอ่อไม่ไม่ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่น่ามีปัญหา ไม่เกี่ยว
ก็ซ้อมให้เต็มที่ไว้ก่อน
ใช่ครับ
ซ้อมให้ดีที่สุด
เต็มที่
อ๋ออ๋อ โอ้
เอาเป็นว่ามั่นใจ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เอสโอ้โหยืนยืนยันอีกเสียง
ครับผมครับ